มีหลวงปู่ทวดมี หลวงพ่อพุทธเมตตาสามมิติจากอินเดียมีน้ำมนต์หลวงพ่อโสธรให้ญาติโยม ทุกท่าน อิ่มท้องอิ่มยิ้มได้นะคุณโยมเนาะหวังว่าท่านทั้งหลายคงมาร่วมในการประพฤติปฏิบัติ ขอเชิญทุกท่านตั้งนะโมพร้อมกันและก็กล่าวพร้อมกันเพราะว่าเรามีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ Now we would like to respect to พระพุทธโสธร in Pali language. อันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมาการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะกายเยนะ วาจายะ เจตสาวา โสทรังนามะ อิทธิปฏิหาริกะยะรัง พุทธรูปัง อหังวันทามิ สัพพโส นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิล ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูพานวินาศสันติ นะกาโร กุกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธจะทเวเนเต ทากาโร สีสากยมุนีโคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆปูชา มหาโภควโห อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง ขอทุกท่านตั้งจิตสงบก่อนที่เราจะบูชาพระรัตนตรัยในปิดท้าย ขอเชิญบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ขอเชิญน้อมนมัสการกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูป ต่อไปขอเชิญได้ถ่ายรูปกับพระสงฆ์ในช่วงที่ฝ่ายฟ้อนรำที่จะน้อมรำบูชาหลวงพ่อโสธรขอเชิญท่านประธานในพิธีขอเชิญคุณหมอกับคณะท่านผู้มีเกียรติได้พระคุณเจ้านั่งอยู่นี้คุณโยมนั่งด้านหน้าเนาะ แล้วก็ฝ่ายฟ้อนรำและดนตรีได้เตรียมเลยเนาะ
นั่งนั่ง ไปโน่นเป็นพระเรา